ทำควายครุกปูนมาเลือดลุง
เบอร์ใครเบอร์เจ้าใคร แรงขึ้นนะเครื่องนี้เนาะ
อ่ะเยอะเลยฮะ เกี่ยวบ้านนี่เห็นเปิด
มาดูครับว่าจะพังอะไรครับพี่น้อง <laughs> กระจายเปลือดหมดเลยหนู
สั่นแล้วสั่นเล่าเดี๋ยว เละ สั่นแล้วสั่นเล่า เท่วะ เอา หมดเจ๊งใจ
โอ้ช่างเล็กช่างโลลำดวนครับสนใจนะครับ <laughs> มาซ่อมได้ครับช่างเยอะครับนี่ช่างเล็ก ช่างบุญ <laughs> รถก็เต็มร้านครับพี่น้อง เอสิบล้อลำดวนสุรพิน ทำเครื่องครับ
นี่เป็นยูทูบตัดต่อใช่ไหม เป็นถ่ายวิดีโอตัดต่อก่อนใช่ไหม
อืม มาดูกันครับมาชมกันครับกระจายเปลือดไหมครับ
มัดจุ่มเลย
เวนทาเวนเวเซอร์มอได้ดิ
มัดจุ่มเลย
ไม่ใช่เวนมันสึกหมดแล้วบ่
ตัวอะไร
โอ้มัดเลยมัดทั้งชุด
ดอกจอ ของชุดนิกกี้ เลือดร้อนแล้ว
ใช่พี่
ละสกายเลย รถเตี้ยย้อย
อืม ไปทา
ของชุด
กระจายเปลือด
รถน่ะเกิดมารถเล็กอย่างเจ๊หนู สมพอแต่สันทั้งคันเลย
กระจายเปลือด
คอยแป๊มมีดิ
ฮะ
เดี๋ยวโทรถามให้
ของใคร
แป๊ม
แบบไหนอีก
แต่เปียก
ของของเทไหมอ่ะ
เงียบเปล่า
น่าจะแท้แท้แล้ว
แต่ว่ามีเห็นอยู่เกาะโกนรถเกาะเนาะ อันเดินอันเดินจนปีกันน้อย
มีที่ถามไหม
เดินตลาดเดินเดินจนเลย
ถามเลย จำพอแต่สันนักคารในปรึกปรึกปรึกเหรอ
รูดเลยเออ
ถ้าเบรกออกจากบ่อเรียบร้อยเลยนี่
ฮะ
แบกขึ้นบ่อไม่ไม่ไหวหรอก
งานเที่ยวเนี่ย แค่มาก็ปรึกปรึกปรึกจนเพลือดจนรถเปล่า โอ้พี่น้องกระจายเปรตหมดเลยครับ
บะแบก็อะไรเนาะแต่งานเที่ยวก็ไปไม่ไหวก็มั่งอ้า
นั่นเลยดู
มุดได้ไง
รูดหมดเลยครับพี่น้อง ช่างเล็กพ่ออันนี้มันยังปาดได้ไหมเนี่ย ฮะ
อะไรเด็กๆเอาอาจจะเลย
เดี๋ยวรูปเอาก็ได้
ได้ป่ะ
ฮัลโหลพี่ไอ้นี่ไอ้
ตอนนี้ก็ประกอบเข้าที่แล้วครับ โดยช่างเล็กครับผม
เรียนบอล
ช่างบุญทำไรนะ <laughs>
ถ่ายอยู่เฮ้ย
ช่างเล็กครับเข้าบวชครับ
เครื่องน้ำ
วันนี้โกนหัวบอกช่างเล็ก โกนหัวเข้าวัด เพื่อตัดปัญหาครับ ฝั่งนี้ก็ช่างโลครับสายจับครับ
อ๋อชายโชเฟอร์ใจช่างใหญ่
ไหนดูทรงผม
ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ อู่พกวินเอาชายโชเฟอร์เลยเป็นทม ใครๆเขาก็รู้จักหมดแหละ ทางอำเภอลำดวนเนี่ย ทางจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
ช่างจับครับ
ไวจ้าบไวจ้าบ ผมไวจ้าบ ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ไอ้น็อตเพลานี่ก็ต้อง ใส่กันคลายเหมือนกันถ้างั้นไม่อยู่
เอาขึ้นเราอะไรเรา
ต้องใส่กันคลายด้วยครับพี่น้อง เพื่อไม่ให้น็อตคลายครับ ช่างเล็กว่างั้นครับ ช่างเล็กสุดหล่อครับ บะตัวท้าย เอ็ม วี ติดไงเนี่ย
ด้วย
จอยกับพระเอก
ทำเละเลย
เออ
มาได้ไทยนี่เหรอ
เด้อเนาะ
นุ ไทยวีนะบ้าน
อย่างเงี้ย
เราเนี่ยร้องอย่างนี้
นกสายน้ำ ตอนนี้ก็ รัดน็อตเฟืองท้ายครับ โดยอาจารย์แอนเนาะครับผม ช่างบุญละ <laughs> มาตรฐานครับผม
โอ้
ทอยมอดซะนะแรง โอ้ ฟิตเลยเนาะแต่ก่อนมันรวมคลุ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 เนาะ บานทอยมอดเฮ้ยสนจำแต่โดเรตุเลยจึงเล็กเธอบันเจียบนะเฮ้ยมั้ยเนี่ย ฮะ
นี่เรียบร้อยกระโดดอะไรที่นะ
เต้ชบเลย <laughs> ฟิตเลยครับผม แต่ก่อนอันนี้มันจะรวมคลุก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 อันนี้ฟิตเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นการฟิตเฟืองครับโดยช่างเล็กครับผม เพื่อเวลาออกตัวมาให้ดังเกลาะเกละเกลาะเกละนะครับ ฮะ
ตึ๊ด
ต้องใส่น้ำยากันคลายด้วยครับเพื่อไม่ให้น็อตคลายครับผม โดยช่างเล็กลำดวนนะครับ
ไอ้บัง
รับซ่อมนอกพื้นที่ด้วยครับช่างเล็กว่าอย่างนั้นครับ เป็นการฟิตเฟืองนะพี่น้อง
ได้เจ๊ จะพูดที่ในบ้าน ได้ใช่ไหม โอ้ ลังปี โอ้ เจ็ด
เดี๋ยวแบบออกตัวบะลึกลึ
อืม เคยปีนลงเรา
นะ ปีนตัวเลย
จริงอ่ะ
เออ โต คือลือเนี่ย
ฮะ
เลือ ลือเดี๋ยวเนาะ
เรือ
เต
นี่พอเจอจังเล็กไงเนาะ เบอร์บอลเทรมันลือดะตัวก็มันลือเจ้
อืม
ฮะ
ด้วย
เฮ้ยยำยำยำโอ้ย
ครับผม
ได้สิเต้ มันลึก เอาตอนเต้ เด็ดโต เอาอยู่นุ่มละ
พอเจนี่
อืม
ดะเตาฟิตเลยค่ะ
ด้วย ไม่มีคึกคักเลย
เอาเบอร์เตรมันคึกคักข้างก็น้องก็มันเนี่ยค่ะ
อืม เดี๋ยวต้องเปิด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 
ก็ที่เวตลินคลูนู่นเวลินคลูนังเกียนู่นบ่ ฮะ ที่
รอบรอบเพลาแล้ว
รอบเพลาเนาะ เรียบร้อยครับฟิตเสร็จแล้วครับ